สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MAYNESSA นะคะ วันนี้ค่ะ ใครที่ติดตามเมย์มานานมากๆ น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าเมย์ไปทำศัลยกรรมหน้าอกมา แล้วก็ทำที่ใต้รักแร้ ทีนี้ค่ะ ใต้รักแร้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดเป็นรอยแผลเป็นขึ้นมา และระยะเวลาตอนนี้ผ่านมาเป็นปี คือบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ น้องยังไม่ดีขนาดนี้ แต่นี่ค่ะเมย์ไปทำสิ่งนี้มา ผลลัพธ์มันคือทำให้รักแร้เมย์ดีขึ้นแบบมากๆ แทบจะไม่เห็นแล้วว่าเป็นรอยแผลผ่าตัดอะทุกคน ซึ่งจะเป็นอะไร จะทำยังไงบ้าง มีกรรมวิธียังไงบ้าง ก่อนจะไปดูอย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะ คือเมย์ไปทำการรักษารอยแผลเป็นใต้รักแร้ที่เมย์ไปผ่าตัดทำหน้าอกมาค่ะทุกคน ซึ่งเอาจริงๆไอ้ตรงแผลรักแร้ของเมย์มันกลายเป็นแผลเป็นไปแล้วนะคะ จริงๆเมย์คิดว่า 1 ปีผ่านไปมันน่าจะหายแล้ว แต่ผลปรากฏว่ามันไม่หายเว้ยทุกคน มันแบบมันไม่หายจริงๆอ่ะเมย์ก็เลยต้องหาวิธีอื่น หาวิธีใหม่ในการทำให้มันหายอ่ะทุกคน เพราะว่าเอาพูดกันตรงๆว่าสองฝั่งอ่ะมันไม่เหมือนกันเว้ยทุกคน รักแร้ฝั่งขวาของเมย์อ่ะมันรอยน้อยมากๆแล้วมันเห็นแบบน้อยมากๆเลย แต่ว่าฝั่งซ้ายคือน้องไม่หายจริงๆอ่ะคือยังไงก็ไม่หายทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นแล้วอ่ะก็เลยตัดสินใจลองหาวิธีอื่นค่ะ จนไปเจอคลิปของพี่แก้ว ก็คือพี่แก้วพาพี่ฮอไปทำ Laser ตัวนึง และผลลัพธ์ก็คือมันโอเคมากๆ มันดีมากๆ เมย์ก็เลยตัดสินใจลองติดต่อ Clinic ไป แผลของเมย์สามารถทำได้ไหม ซึ่งเมย์ติดต่อผ่านทางไลน์นะคะทุกคน และตอนนี้คือเขามีโปรโมชั่นด้วย ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ รวมถึงเขามีฟรี 1 ครั้งด้วยค่ะ และเรื่องของฟรีเราจะพลาดได้ยังไงใช่ไหม สิ่งที่เมย์ไปทำมาค่ะ นั่นก็คือการ Laser แผลเป็นหรือ Pico Way ที่ Gangnam Clinic ค่ะ ครั้งนี้เมย์ไปทำที่สาขาศรีนครินทร์นะ ตัวเครื่อง Pico Way อันนี้คือเขานำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวเครื่องเองอ่ะมีมูลค่าสูงถึง 13 ล้านบาทค่ะ แต่ความปังกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ ที่ Gangnam Clinic ค่ะ เขาให้เราทดลอง Laser ลบรอยแผลเป็น หรือลบรอยสักฟรี 1 ครั้งค่ะ และอย่างที่บอกไปการใช้สิทธิ์นี้ต้องไปใช้ที่ซีคอนศรีนครินทร์หรือที่สยามสแควร์เท่านั้นนะคะ ซึ่งวิธีการขอรับสิทธิ์ Laser ฟรีง่ายๆเลยค่ะ แค่ add ไลน์เข้าไปเท่านั้นนะคะ แต่จะได้เฉพาะลูกค้าที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมาเจาะลึกถึงเรื่องตัว Pico Way เขาช่วยอะไรบ้าง จริงๆแล้ว Pico Way ค่ะ เขาไม่ได้ลบได้แค่รอยแผลเป็นเท่านั้นนะ แต่เขาสามารถลบรอยสักได้ด้วย รอยสักสีๆก็สามารถลบได้เช่นเดียวกัน รวมถึงจุดด่างดำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ตัว PicoWay เวลาเราจะไปทำที่ Clinic ใช่ไหมคะเขาก็จะมีการพิจารณาค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเป็นรอยประเภทไหนเป็นรอยประมาณไหนเยอะมากน้อยแค่ไหนเขาก็จะมีการพิจารณาก่อนค่ะว่าจะต้องใช้ความถี่เท่าไหร่จะต้องใช้หัวแบบไหนเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดสำหรับเรานั่นเองค่ะเพราะแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันต่อให้เพื่อนๆคนไหนก็ตามที่ไปทำศัลยกรรมเหมือนเมย์ก็ตามเนี่ยมีรอยแบบเดียวกันแต่ว่าความเข้มความแบบต้องรักษาค่ะทุกคนมันก็จะไม่เท่ากันฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเข้าไปทำมันก็จะต้องให้แต่ละสาขาได้พิจารณานะคะว่า เราแต่ละคนนั้นจะต้องใช้ความเข้มระดับเท่าไหร่จะต้องใช้หัวประมาณไหนนั่นเองค่ะและการไปทำ PicoWay ของเมย์ค่ะอย่างที่บอกไปเมย์ไปทำที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์ใช่ไหมคือเมย์ใช้ระยะเวลาไม่ถึง5 นาทีในการทำทุกคนคือเร็ว มากๆและไม่เจ็บเลยไม่มีเลือดออกเลยนะคะในกรณีของเมย์เนี่ยซึ่งตอนที่เมย์ทำค่ะเมย์ก็แค่ยกรักแร้แล้วพี่เขาก็คือทำการ Laser เลยค่ะซึ่งการ Laser ตรงนี้เมย์ชิลมากๆมันจะมีเสียงแบบแป๊ะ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 เบาๆแต่มันไม่เจ็บเลยจริงๆซึ่งกรณีของเมย์ค่ะเป็นการลบรอยแผลเป็นตรงใต้รักแร้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงหรือระวังง่ายๆเลยนั่นก็คือการพยายามทำให้เหงื่อออกน้อยที่สุดระวังในเรื่องของการเหงื่อออกอะค่ะทุกคนเพราะว่ามันคือใต้รักแร้อะเข้าใจลมไหมเราก็จะต้องระวังตรงนี้แล้วก็รักแร้ของเราห้ามโดนแอลกอฮอล์นะคะทุกคนอันนี้คือย้ำสำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นการฉีดน้ำหอมเอยหรือทาครีมอะไรเอยเนี่ยก็คือจะต้องระวังห้ามใช้ครีมที่มีส่วนผสมของน้ำหอมเด็ดขาดค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการระคายเคืองอาจจะอักเสบได้ด้วยอันนี้ก็เลยเป็นข้อควรระวังแบบมากๆแล้วก็หลังทำค่ะควรจะต้องงดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะไม่ควรดื่มไปสักพักนึงอาจจะ 2-3 วันนะคะเว้นไว้สักก่อนค่ะส่วนใครที่ไป Laser เป็นรอยสักเลยนะถ้าเป็นรอยสักเลยเนี่ยอันนี้ก็คือตัวรอยสักที่ Laser มาควรงดโดนน้ำ 24 ชั่วโมงค่ะอาจจะแบบแปะผ้าไว้ที่เป็นแบบผ้าก๊อซกันน้ำทุกคนเดี๋ยวนี้มันมีหาซื้อง่ายด้วยเผลอๆพี่ๆเขาอาจจะแปะไว้ให้ด้วยแต่อย่างของเมย์มันไม่ใช่รอยสักอ่ะมันก็เลยไม่ต้องแปะอะไรนะคะในช่วงหลังจากทำแรกๆค่ะมันจะมีความแดงหน่อยนิดนึงนะในกรณีของเมย์มันอยู่ที่ความ sensitive ของผิวแต่ละคนด้วยบางคนก็อาจจะไม่แดงนะคือมันอยู่ที่แต่ละคนเลยจริงๆอย่างตัวเมย์เองอ่ะมันแดงไปประมาณ2วันค่ะหลังจากนั้นอ่ะมันก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแต่นี่คือผลหลังจาก Laser แค่5วันค่ะทุกคนจะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งซ้ายที่มันมีปัญหาจนทำให้เมย์เนี่ยต้องหาวิธีการรักษาเพิ่มอ่ะมันจางไปเยอะมากเลยค่ะทุกคนคือรอยดีขึ้นแบบดีขึ้นมากๆผลลัพธ์คือโอเค มากๆเลยจริงๆ แต่จริงๆแล้วตัว Pico Way ตรงนี้ค่ะ เมย์แนะนำว่าควรจะต้องไปซ้ำไปย้ำสักประมาณ 3-10 ครั้งนะคะ อยู่ที่ความเข้มหรือปัญหาของแต่ละคนนะ เช่นบางคนรอยแผลเป็นอาจจะเยอะกว่าเมย์อาจจะเข้มกว่าเมย์อาจจะแบบเป็นหนักกว่าเมย์อาจจะต้องใช้ระยะเวลาซ้ำย้ำๆเนี่ยมากกว่าเมย์ค่ะ หรือรอยสักอาจจะต้อง 5-10 ครั้งขึ้นไปนะคะ ถึงจะเห็นผลหรือหายเกลี้ยงไปเลยค่ะ ฉะนั้นมันอยู่ที่การไปรักษาอย่างเป็นประจำด้วยนะคะ มันถึงจะเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ แต่ส่วนตัวของเมย์เมย์รู้สึกว่าการทำแค่ครั้งเดียวกับรอยแผลเป็นใต้รักแร้ของเมย์ถือว่าผลลัพธ์ดีมากๆเลยค่ะ เมย์อาจจะต้องไปย้ำแค่ประมาณครั้งถึง2ครั้งคือน่าจะหายแบบไม่มีอะไรแล้วอะทุกคน จะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งคือ Pico Way ที่เมย์ไปทำมา มันไม่ได้ทำได้แค่แบบรักแร้นะ หรือแบบมือขาเข่าอะไรอย่างนี้ มันทำได้ทั้งตัวเลย แม้กระทั่งหน้า ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ใครที่มีรอยดำแบบที่หน้าชัดมากๆ แบบเยอะมากๆ เป็นแบบไม่ไหวแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงดีให้หาย อันนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงใครที่แบบเป็นรอยแผลเป็นอยู่บนใบหน้า อาจจะแบบหัวแตกมาตอนเด็กๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นลองเข้าไปติดต่อที่สาขาก่อน หรือแบบส่งรูปให้เขาประเมินเบื้องต้นก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเมย์จะขึ้นให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ระหว่าง before กับ after นะคะ ว่าก่อนและหลังที่เมย์ไปทำ Pico Way ของ Gangnam Clinic มาเนี่ย ผลลัพธ์มันชัดเจนมากขนาดไหน ซึ่งอย่างที่บอกไปส่วนตัวคือพูดจริง ๆ เลยนะ คือถ้าเมย์รู้เร็วกว่านี้ว่ามันดีแบบนี้แล้วมันไม่เจ็บ มันไม่ต้องพักฟื้น มันไม่ต้องดูแลอะไรขนาดเนี้ย ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยด้วยซ้ำอะเมย์คงไปทำมาตั้งนานแล้วทุกคน เมย์คงไม่รอได้แบบเป็นปีอะเข้าใจลงปะ ซึ่งอันนี้เองก็เลยเป็นอันหนึ่งที่อยากจะแบบโน้ตบอกคนว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปทำศัลยกรรมมา หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นรอยแผลเป็นมานานนานมากๆแล้ว รวมถึงแบบคนที่ไปสักมาแล้วไม่ค่อยชอบรอยสักก็ตามไปลองทำตัวนี้เหอะ มันไม่เจ็บจริงๆ แล้วก็ใช้ระยะเวลาแป๊บเดียว ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย ไม่ต้องพักฟื้นด้วย แค่อาจจะต้องระวังในเรื่องของแอลกอฮอล์ไปโดนพงโดนแผลโดนจุดที่เราไป Laser หรือรวมถึงแบบการกินเข้าสู่ร่างกายแค่นั้นเองอ๋อแล้วก็มีระวังเรื่องของการเหงื่อออกมากเป็นพิเศษ แค่นั้นเลยจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องคอยประคบประหงมทุกวันด้วยค่ะ แค่อาจจะต้องไปย้ำแบบซ้ำๆสักนิดหน่อยอาจจะ 2-3 ครั้งในบางกรณีอย่างตัวของเมย์อย่างที่บอกไปเมย์ว่าเมย์ไปย้ำแค่ประมาณ 3 รอบไม่เกินนี้หาย 100% แน่นอน ส่วนใครที่เป็นรอยสักอ่ะก็อาจจะต้องแบบมากกว่านั้น 5-10 ครั้งขึ้นไปนะคะ อย่างที่บอกไปตัว Pico Way เขาสามารถลบรอยสักได้ รอยสักสีๆก็สามารถทำได้ พวกรอยตรงรอยแตกก็สามารถ Laser ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือความเก๋ของตัว Pico Way นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดเพื่อนๆ คนไหนสนใจไปทำ Laser Pico Way เหมือนกับที่เมย์ไปทำมาที่ Gangnam Clinic นะคะ ก็สามารถ add ไลน์เพื่อสอบถามข้อมูล หรือเข้าไปที่สาขาเพื่อทำเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่อยากไปทำตัวเดียวกับเมย์ Pico Way นะ มันจะทำได้แค่ 2 สาขาเท่านั้น คือสาขาซีคอนศรีนครินทร์ชั้น 3 กับสาขาสยามสแควร์เท่านั้นนะคะทุกคน และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ